จากกิจกรรมที่ผมบอกไว้ว่าผมจะแจกกันดั้มถ้าอยากรู้ว่ากติกาเป็นยังไงย้อนกลับไปดูคลิปได้เลยเดือนนี้ก็แจกเหมือนกัน มาดูกันว่าผมจะแจกตัวอะไร มีทั้งหมด 6 ตัว ผมจะคัดออกทีละตัว เริ่ม ไป ละกู บายบาย สองตัวสุดท้าย
5 วันเท่านั้น
และตัวที่ผมจะแจกนั่นคือ SDRX 78 และผู้โชคดีเป็นใคร กิจกรรมทั้งเดือนมีคนเล่น 5 คน มาดูกัน คัดออกทีละคน ลาก่อน ว้า น่าเสียดาย โอ้ ลาก่อนสองคนสุดท้าย มาดูกันว่าใครจะได้ คนที่ได้ก็คือคุณกัน ดีใจด้วย ถ้าอยากได้ของฟรีๆแบบนี้ติดตามพันเฮสวีโฟจะแจกทุกสิ้นเดือนไว้เจอกัน